รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับชีวิตพร้อมสุขสัปดาห์นี้มาอยู่กันที่ตลาดน้ำอโยธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราจะมาเที่ยวกันนะครับได้ข่าวว่าคุณป๋อรอผมอยู่ด้านนู้นแล้วนะครับไปพบกับคุณป๋อกันเลยครับ โอ้โหเรือลำใหญ่มากนั่งกันอยู่สองคนนะครับ สามขวดร้อยน้ำตาลเมาก็โอเคนะ ที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะครับคุณลุงครับ
อ่าเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
เดินได้เพลินเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เริ่มจากร้านไหนก่อนดีครับ
ค่ะ อ่าร้านนี้เลยค่ะจะเป็นร้านของฝากค่ะ
มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
อ่าจะมีทั้งพวงกุญแจเป็นรูปปั้นช้างลองเข้าไปดูข้างในไหมคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวไปดูกันอันนี้ของเล่น
ค่ะ
นี่น่ารัก
เด็กก็มีนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบคุณลุงนำชมเลยครับ
ค่ะ
อันไหนที่เป็นของฝากครับ
อ่าทั้งร้านเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> โอ้ยนี่น้ำมันหอมระเหย
โอ้โหนี่หลากหลายมาก
อะไรอะพี่
นี่เป็นอะไรที่ใส่ธูปใช่ไหมครับ
อ๋อใส่ธูป
ธูปหอมนะครับ ซื้ออะไรไปฝากคนทางบ้านเราดีครับ ซื้อฝากทีเดียวได้ห้าคนเลยนะครับใช่ไหมครับคุ้มมาก
ค่ะ <chuckles>
เนี่ยผมมาของเล่นฝากลูก
เนี่ยผมมาของเล่นฝากดีงามมาก ได้ของฝากแล้วหนึ่งชิ้น
อ่าไปเราเดิน survey กันต่อดีกว่าครับ
เดี๋ยวค่อยเดินกลับมาซื้อนะครับ
ได้ค่ะ
คุณลุงเชิญนำเลยครับ
ค่ะ
เปรี้ยวหวานเห็นแล้วเปรี้ยวแทนเลยนะครับเชิญนะครับ
ค่ะ
นี่อะไรอะครับ มะดันอ๋อมะดัน
มาดัน
มันคล้ายๆตะลิงปิงไหม
คล้ายๆกันค่ะ ถ้าเปรี้ยวๆก็จะเป็นมะปรางแดง
อืม
อันไหนครับมะปราง ถ้วยแรกเลยอันนี้มะปรางนะครับเปรี้ยวสุดเลยใช่ไหมครับ
มะปรางมะดัน สดชื่นเหมาะกับอากาศร้อนๆอย่างนี้
อืม
เพิ่งเคยเห็น
อืมลูกใหญ่ดีนะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่านี่เมี่ยงคำผมสนแต่ใจแต่ของกิน
อืมดูสิครับ
อ๋อม้วนให้เลยเหรอครับ
มีแบบเสียบไม้นะคะ ทานง่าย
ลองครับตากล้องจ่ายนะครับ
ได้ครับ
<laughs>
เอาคนละอัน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 
ได้ครับเดี๋ยวผมเอาหนึ่งอัน คุณคุณลุงเอาไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เลยนะครับ
ครับ
น่าน่าน่าทานดีนะครับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถือให้ค่ะค่ะ
ของฝากลูกผมชอบมากเลยอ่ะ
จิ้งจกนั่นเหรอฮะ ตุ๊กแก
ต้องมาหาต้องมาหาซื้อตามตลาดแถวแถวนี้ พี่หาในห้างไม่มีนะ
จริงๆอันนี้หายากมาก
เอาไว้ฝึกเด็กครับโตมาจะได้ไม่กลัว
ตกใจครับ
อันนี้จะเป็นร้านจักสานนะคะ แล้วก็จะมีพวก หิน เป็นครก
ขัดตัวก็มีนะครับรับมีดก็มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พวกอ่างศิลาจ้ะ
ครกอ่างศิลาค่ะ
อืม เหมือนกับเป็นการรวมของทั่วไทยเลยใช่ไหมครับมาไว้ที่นี่
ใช่ ใช่ค่ะ
ร้านนี้จะขายเครื่องจักสานค่ะ
ไปดูร้านไหนกันต่อดีครับคุณลุงครับ
อ่าร้านมีดอรัญยิกค่ะ อันนี้อรัญยิกแท้เลยนะคะ
อ๋อ ขึ้นชื่อเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อรัญยี่คือของจังหวัดอะไรเหรอครับ
จังหวัดอยุธยา
อ๋ออรัญยี่คือของ
อำเภอนครหลวง
อยุธยาเลย
ใช่ค่ะเป็นมีดตีมือสมัยโบราณ
แล้ว
มีประวัติความเป็นมายาวนานมากใช่ไหมครับมีดอรัญยิกเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเทคนิคแบบโบราณเลยที่เขาจะใช้ตีกันนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นมีดตีมือสมัยโบราณ
โอ้โหไม่ไหวกลัว กลัวครับ มีหลากหลายมากเลยนะครับ อ๋อก็คือใช้วิธีการทำเหมือนกับตีมีดแต่ทำเป็นจอบเป็นเสียมหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ดูดีจริง นี่ไงผมชอบอันนี้ เอาไปใส่
สายต้นไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับขุดขุดขุดเสียมนะครับเอามาต่อไม้แล้วก็ขุดได้เลย
ต่อได้
เฮ้ยแล้วนี่สวยจังเลยอ่ะ
ที่ออฟตั้มแล้วก็มีนะคะในตู้จะเป็นเหล็กน้ำพี
ครับ อันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะเหล็กน้ำพี
แล้วเหล็กน้ำพีกับเหล็กอรัญยิกต่างกันไหมครับ
ต่างกันค่ะ
ยังไงครับ เคยดู
อันนี้เหล็กน้ำพีค่ะ
เวลาเขาในหนังรบกันก็คือเหล็กน้ำพีของไทยใช่ไหม
ค่ะอันนี้คือเหล็กน้ำพี ค่ะ
แล้วนี่แหละครับ
ส่วน อันนี้เป็นมีดมีดตัดหวายค่ะ
โอ้โห
อืม
มีดตัดหวายสมัยโบราณนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ ถ้าด้านนี้ด้านนี้จะเป็นดาบของพระนเรศวรค่ะ ดาบพระนเรศวรพระเจ้าตาก
เป็นของมีรางวัลประกาศโอท็อปด้วยประกาศนียบัตรนี่อรัญยิ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้โ
ก
อันนี้เป็นดาบของพระนเรศวรค่ะ
ห โอ้
ของอรัญยิก อันนี้คือสแตนเลส
โห
อันนั้นเหล็กลงดำแล้วก็ลงยัน
อ๋อ
อันนี้คือสแตนเลส
อ๋อครับ
ส่วนมากเขาจะซื้อไปถวายและแก้บนค่ะ
ครับเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้สามพันแปดค่ะ
สองอ่ะเหมือนกันทั้งสองอัน
เหมือนกันค่ะ ทั้งเหล็กและสแตนเลสราคาเท่ากัน
ขึ้นสนิมไหมเหล็กเหล็ก
ถ้าเหล็กกับเหล็กจะขึ้นสนิมค่ะ
ครับสแตนเลสไม่ขึ้นเนาะ
สแตนเลสไม่ขึ้น และอันนี้คือห้าพันห้า อันนี้คือใหญ่สุด
ห้าพันห้าแปลว่าถ้ามาอยุธยาแล้วก็บูชาพระองค์ดำก็ต้อง
เขาก็จะมาซื้อถวายซื้อแก้บน
ครับ
ถือว่าเป็นงานที่สวยมากเลยนะครับ งานละเอียดเลยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้
เป็นของดีเมืองอยุธยาเนาะ
อ่าร้านโรตีสายไหมเลยค่ะร้านขึ้นชื่อของอยุธยานะคะ
ทำสดเลยนะครับ
ใช่ค่ะทำสดเลยค่ะ
พี่ปอสนใจจะลองทำดูสักแผ่นหนึ่งไหมครับ
เชิญพี่อนบเลยครับผมรอกิน
เดี๋ยวผมลองแคะดูสักแผ่นหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวลองแคะดูนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเอาพวกเราปรบมือหน่อย ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
อุ๊ยร้านนี้ก็น่าสนใจอีกแล้ว
ร้านอะไรครับนี่ครับ
อันนี้จะเป็นร้านถ่ายรูปนะคะเช่าชุดไทยแค่สองร้อยถ่ายรูปสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
พร้อมชุดเลย
ใช่ค่ะพร้อมชุดเลยค่ะ
ไหนขอเข้าไปดูหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้หนูแนะนำ
ชุดไทยหลากหลายมากนะครับ อันนี้ก็ได้จะได้นะครับ ดูดีนะครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
แล้วก็อันนี้เป็นไทยประยุกต์นะครับ
เนี่ยพร้อม
ไทยประยุกต์ก็ถ่ายแบบนี้
มีกลิ่นหอมลอยมาอีกแล้ว
ค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านทองม้วนสดค่ะ
อะไรเอ่ย สดคือมันจะนิ่มๆนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะนี่ทำสดๆเลยค่ะ
อุ้ยยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะ ทำยังไงเอ่ย
โอ้โหพี่ทำเราแบบนี้เลยนะครับ
ขอบคุณ
อ๋อ
อ๋อ
มันต้องรอแบบหายร้อนก่อนมันถึงจะกรอบ อืม ไม่น่าเชื่อนะครับ เจอทองม้วนที่กรอบได้ขนาดยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ
อืม
อืม
กรอบจริงๆ <chuckles>
โอ้หอมมากเลย นี่ของกินเยอะมากเลยเนาะ
อร่อยมาก ไปครับ
ครับขอบคุณนะครับ เฮ้ยปลาด้วยมีปลา อะไรเอ่ย ขนมแม่แกงดินเผา
หม้อแกงค่ะ
สวัสดีครับ อะไรเอ่ย มีอะไรอีกครับปูถั่ว เกลือ แซลมอนที่มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
หนังปลาค่ะต้องไปตักตามลงค่ะตามลงก็คือ ตามเขาเรียกว่าห้องเย็น ใช่ค่ะมันใช้จำนวนเยอะ ค่ะแบบเป็นหลายร้อยอะค่ะ
อร่อยจังเลยครับ
มียังไงนะมีอันนี้เป็นปลาแซลมอน
ใช่ค่ะอันนี้ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์มันต่างกันยังไงนะครับ
อันหนังปลาแซลมอนจะบางค่ะอันนี้จะหนาแต่ตัวหนังปลานวลจันทร์จะหนาฟูตัวนี้จะเป็นปลาแซลมอน
เราเลือกแต่ท้องเท่านั้น
ใช่แซลมอนเราใช้แต่ท้องเท่านั้นค่ะ
อืม
หลังจากเราเที่ยวมาแล้วนะครับคุณป๋อหิวยังครับ
ครับหิวครับวันนี้กิจกรรมเยอะมากครับผม
ที่นี่คือ Cannabis Hemp Cafe ค่ะ ตั้งอยู่ในตลาดน้ำค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็พอดีเดินเดินมาร้อนๆมานั่งตากแอร์กินของอร่อยที่นี่
ดีเลยครับ
นะครับ
มีความพิเศษยังไงบ้างครับ Cannabis
อ่าอาหารเต็มโต๊ะเลยมีอะไร
Hemp นะครับ
ก็จะมีเมนูแนะนำนะคะ
บ้าง
อันนี้จะเป็นไก่อบฟางกัญชานะคะ แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวกัญชา แล้วก็มีส้มตำ
เอาไก่อบฟางกัญชาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับงี้ก็มีกลิ่นกัญชาอยู่
มีค่ะ
ครับ ถึงว่าเจ้าหน้าที่เขายิ้มกันทุกคนเลย
ถึงว่าสิครับดูคุณ
ครับผม
<chuckles>
ลุงเนี่ยตาเยิ้มๆนะครับ
อ๋อ
ครับ
แสดง
<chuckles>
เอ๊ะ
ว่าอารมณ์ดีครับ
ช้างยิ้มหรือเปล่านะช้างที่เรานั่งมาเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ
ช้างช้างไม่ช้างปกตินะครับ
อ่าครับผมอันนี้คือเมนูเด็ดของที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
คือทุกเมนูเนี่ยจะมีส่วนผสมของกัญชาอยู่นะครับ
ใช่ค่ะดื่มแล้วจะเฮฮาค่ะ
อ๋อถึงว่าสิตอนนั้นผ
ค่ะ <chuckles>
ครับมีทั้ง cannabis ทั้ง
มจับนั้นอารมณ์ดี
hemp เลยเนาะ
ใช่
ครับ
ครับกัญชากัญชงตามชื่อเลย
ค่ะ
อืม
ครับโอเคหิวละ
หิวแล้วนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตถอดหน้ากากแล้วก็ใช้ช้อนกลางในการทานอาหารชิมความอร่อยกันนะครับ
ครับผม ครับ
ครับคุณลุงก็เล่าไปเรื่อยๆนะครับส่วนเราสองคนขอทานนะครับครับผม
ค่ะ <chuckles>
เริ่มจากเมนูไหนดีครับคุณลุงครับ
อ่า เริ่มจากเมนู ก๋วยเตี๋ยวเฮฮาค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเฮฮาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มีความพิเศษยังไงครับก๋วยเตี๋ยวเฮฮานะครับ
ก็เฮฮาก็คือจะมีใส่กัญชาเข้าไปอะค่ะ
ครับ
ทานแล้วจะอารมณ์ดี
อืมจะหัวเราะตลอดเลย
ครับ
อ่าใช่ค่ะ <chuckles>
อารมณ์สดใสนะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใส่ตามมาตรฐานที่เขากำหนดไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาตรฐานค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะครับคุณป๋อเริ่มประเดิมเลยนะครับ
อ่าได้
อืม
ผมมาที่นี่หลายรอบแล้วแหละก็มากินก๋วยเตี๋ยวทุกรอบเลย
ครับ
ครับ
รสชาติดีเลยนะครับ อืม อร่อยนะครับ
อืม
เผลอแป๊บเดียวเราก็จัดการไปครึ่งชามได้ครับ อันนี้อร่อยหรือหิวครับ
อืมไม่อยู่ข้างอร่อยครับ
เมนูไหนต่อดีครับหลังจากก๋วยเตี๋ยวของเราไปเรียบร้อยแล้ว
ไก่น่ากินนะ
ไก่อบฟางค่ะ
ครับ ได้กลิ่นหอมๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อยากรู้ต้องกินครับ
ต้องทานเลยนะครับ
ต้องลองชิมค่ะ <chuckles>
อันนี้แจ่วไม่กัญชาใช่ไหมครับ
อันนี้แจ่วไหม้ค่ะ <chuckles>
เขาบอกเป็นว่าเป็นฟางฟางจากกัญชา
อ๋อเหรอ
มันต้องไม่กลิ่นกัญชานัวๆมาแน่นอน
โอ้ดูดีมากเลยนะครับเชิญประเดิมเลยครับ
ครับ ครับ
โอ้ปีกเล็กก็พอครับ
ครับครับ
ทานน้อยเลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับเดี๋ยวขอดมก่อนนะครับ
มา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 
อืมเมนูนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเมนูที่มาแล้วห้ามพลาดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราต้องทานคู่กับส้มตำใช่ไหมครับของเด็ดเมนูที่นี่
ใช่ค่ะ จะเป็นส้มตำปูทานคู่กันจะอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
มีอะไรบ้างอ่ะส้มตำปูปลาร้าหรือเปล่าครับ
ส้มตำปู
เป็นความแซ่บเลยนะครับ
<chuckles>
คุณลุงครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าจะมาช่วงวันไหนกันครับที่นี่
อ่าส่วนใหญ่จะมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์แต่วันธรรมดาก็มีนะคะแต่ว่าประปรายอะค่ะ
ครับวันธรรมดาก็ถือว่าเที่ยวสบายเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถเพลินได้กับบรรยากาศที่โล่งๆสบายๆหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตกแต่งสถานที่ก็งดงามด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็เห็นมีฝรั่งมีคนจีนมาบ้างนะใช่ไหมเขาเริ่มมีเข้ามาแล้วแบบครับ
มีค่ะ
เพราะนี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อมากของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มาถึงเนี่ยก็ได้เที่ยวกันแล้วก็ยังมีอาหารอร่อยให้ทานด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าบอกว่ามาจากชีวิตพร้อมสุขก็จะมีส่วนลดให้ด้วย
อ่าถ้าตอนนี้ถ้าใครที่มาจากรายการชีวิตพร้อมสุขช่องห้านะคะก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษก็คือหนึ่งท่านซื้อน้ำหนึ่งแก้วสามารถได้รับคูปองส่วนลดขี่ช้างลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้โหคุ้มเลย
<chuckles> ใช่ค่ะ
เป็นกิจกรรม
แต่ผมว่าคนที่จะหาที่เที่ยวช่วงเนี้ย กำลังดีนะเพราะว่าถึงจะมีโอไมครอนนะครับแต่ว่าคนจะไม่หนาแน่นเกินไป
ใช่ใช่ใช่
บางทีหลังจาก ที่เรากักตัวอยู่บ้านแล้วก็ไปเที่ยวบางที่จะคนเยอะ
อืม
นะครับบางที่ดูหนาแน่นแออัดแล้วก็ที่เนี่ยจะเป็นที่อากาศเปิดโล่งเพราะฉะนั้นบางคนถ้ากลัวว่าไม่อยากเดินห้างเพราะเป็นห้องแอร์มีระบบแอร์ก็มาที่นี่เป็นทางเลือกได้นะครับแล้วก็มาขี่ช้างมาดูเสือนะครับเขามีระยะกันกันกันระยะห่าง
ครับ เออ
ของคนมีมาตรการอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับถ้ากลัวโอไมครอนนะครับกลัวโควิดให้มาที่นี่นะครับ ครับผมปลอดภัยสนุกด้วยพาเด็กๆมา
อาหารคาวอิ่มแล้วนะครับมาถึงของหวานกันบ้างมีอะไรแนะนำบ้างครับคุณลุงครับ
อ่าก็จะมีเค้กแชมป์ประเทศไทยนะคะอันนี้จะเป็นแมคคาเดเมียนะคะส่วนพิเศษของเราก็คือจะโรยด้วยผงกัญชาค่ะ
เขียวๆเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นช็อกหน้านิ่ม
นึกว่ามัทฉะเป็นกัญชานี่เองนะครับ
<laughs> ผม
<chuckles>
ผมก็นึกเหมือนกันนึกว่าเป็นใบชาเขียวผงชา
ค่ะ
ครับ
เขียวอะไรพวกนี้นะ
อ๋อผงกัญชาค่ะ <chuckles>
เรายิ้มมาตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็นช็อกหน้านิ่มนะคะโรยด้วยผงกัญชาเหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีคุกกี้กัญชาค่ะทำจากกัญชา
งั้นผมขออนุญาตเลยนะครับ
ชิมก่อน อืม จัดการแมคคาเดเมียนะครับอันนี้ก็คือสูตรเฉพาะเลยถ้าเกิดว่าใครมาทานขนมเค้กก็ต้องใช้สูตรแชมป์ประเทศไทยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ดีงามมากนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อย แมคคาเดเมียเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีการโรยด้วยผงกัญชาด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับเขียวๆอย่างนี้ไม่ใช่ผงมัทฉะนะครับ อ
ทั้งนุ่มทั้งกืรอบ
ม อร่อย เหมาะสมกับ ที่เป็นสูตรแชมป์จริงเพราะว่าเนื้อเค้กนิ่มมาก
กาแฟก็ดีนะกาแฟดี
อืม อร่อยครับ
อืม
ต่อไปก็ต้องให้พี่ป๋อของเราเนี่ยลองเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มดูนะครับ
ครับก่อนอื่นบอกเลยกาแฟดีมากกาแฟดีมาก ครับ
มาแล้ว
ผมปาดจากกัญชาเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวอารมณ์ดีเกินไปครับ
ครับ อ่
อือหือ
อืมอร่อย
คำใหญ่มากอะนะ เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนะครับอันนี้ ช็อกโกแลตเน้นๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ด้านหน้า มีผงกัญชาเหมือนเดิม ดูดูช็อกโกแลตนะครับ
ดีนะผมชอบนะไม่หวานจัดไม่หวานเกินไปครับ
อืม จริง ถือว่ารสชาติดีมากเหมาะสมแล้วที่เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุกกี้กัญชา ขออนุญาต ขออนุญาต test คุกกี้เลยนะครับนี่เนาะ Cannabis Hemp Cafe นะครับ
อืม โอ้โห คำเดียว หมดชิ้นเลยสุดยอดมาก
อืม
เดี๋ยวขอดมแล้วกันผมเป็นแผนกดมนะครับว่าหอมขนาดไหนนะครับมีส่วนผสมของกัญชาอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมกลิ่นดีมากนะครับ อารมณ์ดีครับ <laughs> อันนั้นจะเร็วเกินนะครับ ชีวิตพร้อมสุขในวันนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถือว่ามีความสุขครบถ้วนทีเดียวนะครับได้สัมผัสกับโบราณสถานได้ไหว้พระทำกิจกรรมที่สนุกสนานที่สำคัญนะครับได้ทานอาหารที่แสนอร่อยด้วยนะครับ
ครับยังยิ้มอยู่เลยกัญชา
<laughs> อารมณ์ดีเลยนะครับ
ครับก็อย่าลืมนะครับทุกวันพุธ สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีนะครับช่องห้ารายการชีวิตพร้อมสุขเดี๋ยวเราดูกันว่าสัปดาห์หน้าเราจะพาไปไหนนะครับ
วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย